สวัสดีค่ะ <laughs> พบเจอกันอีกแล้ว ป้ามิงหลังจากที่ป้ามิงทบทวน เนื้อหาบรรยายสมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อเสร็จแล้วป้ามิงก็ ทำงานอดิเรกของป้ามิงก็คือถักโครเชต์ ถักเสื้อ อันนี้จะเป็นโมทีฟ โมทีฟส่วนที่ป้ามิงจะเอาไปทำแขน ต้องได้ใช้เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าแขนด้านหลังป้ามิงจะใช้สีทองเนี่ยทั้งหมดเลย ใช่ ป้ามิงก็เลย อ่าต้องถักเพิ่มค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยตัวดอกเล็กๆเนี่ย มันยังไม่พอเนาะ เออ ใครว่าป้ามิง ป้ามิงขยันไหม <laughs> เดี๋ยวก็จับนู่น เดี๋ยวก็ทำนี่ <laughs> มันก็เพลินดีนะคะ พูดถึงทำให้เราได้ไม่ว่างเนาะ อ่า แล้วเนี่ยป้ามิงก็จะสอน อ่า เอาอย่างนี้ง่ายๆเลย ป้ามิงจะสอนถักไปด้วยเลย ถักลายนี้เนาะ ถักดอกเล็กๆเนี่ยค่ะ เอาไปตกแต่งเสื้อไอริสเรา เนี่ยชิ้นงานโมทีฟ น่ารักดี มาเริ่มกันเลยค่ะ อ่า ล็อกไว้ ล็อกโซ่โซ่หกทำโซ่หกนะคะ สามสี่ห้าหก ทำโซ่หกแล้วก็จิ้มนี่ ตรงนี้ ห่วงแรกเนี่ยทะแยง นะ ล็อกเลย ถักซีมาค่ะ แล้วก็โซ่สองนะคะ พันควักหนึ่ง หรือถัก F อะค่ะ สองหลัก สองหลัก อ่า เราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่หกค่ะ โซ่หก ถัก F ลงไปในห่วงเดิม อีกสามหลัก เดี๋ยวนะคะ มันหลุด อีกสามหลักนะคะ อีกสามหลัก แล้วก็ทำโซ่หกค่ะ สี่ห้าหก ถัก F ลงไปในที่เดิมอีกนะคะ สามหลัก สอง สาม ถักโซ่หกค่ะ โซ่หกแล้วก็ F ลงไปในที่เดิม เก็บไหมไปด้วยนะคะ อีกสามหลัก สามหลัก ทำโซ่หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่หกนะ ลงในที่เดิมอีกสามหลัก ถัก F นะคะ F ที่เดิมสามหลัก อ่า เราจะครบละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่หกค่ะ โซ่หก แล้วเราก็ จิ้มตรงนี้เลย จิ้มตรงหลักแรกเนี่ยค่ะ หลักที่เราทำโซ่สองนะคะ แล้วก็ถัก C C ลงใน หลักนี้นะคะ หลักถัดไป ถัก ถัก T ค่ะ T หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็ถัก F ถัก F นะคะ ถัก F ใน ในห่วงนี้นะ ถัก F ห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักแล้วเนาะ แล้วเราก็โซ่สามค่ะ ทำปุ่ม ปุ่มนะคะ เราก็จิ้มตรงนี้ จิ้มตรงฐานเนี่ย แล้วก็ถัก C มาเลย ลอดห่วงมา แล้วก็ถักต่อเลยนะคะ ถัก F ห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า ห้า ครบห้าแล้วนะคะ แล้วก็ ถัก T หนึ่งครั้ง เสร็จจบละ ได้หนึ่งกลีบละ หนึ่งกลีบแล้วเราก็ถัก ถัก C นะคะ C ตรงหลักนี้ หลักที่สอง แล้วก็ C อีกครั้งหนึ่ง หลักที่สาม อ่า ได้ละ หนึ่ง หนึ่งกลีบ ถัก T ค่ะ T หนึ่งครั้ง ถัก F ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้ว ถัก โซ่สาม แล้วก็ ถัก C ค่ะ C ลอดผ่านเลย อ่า ถักปุ่มอะค่ะ ปุ่มเนาะ เออ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถัก F F ห้าหลัก เย็บห้าหลักเนาะ สามละ สี่ ห้า ห้าแล้ว แล้วก็เมื่อครบแล้วเราก็ถักที่ ที่หนึ่ง